สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวิดีโอนี้พี่ติ๊กจะมาชวนทุกๆคนทำเส้นใหญ่แบบสดๆกันค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่เมืองนอกนะ จะกินเส้นใหญ่แต่ละที เราจะต้องทำเองค่ะ ก่อนอื่นให้เตรียมแป้งมันครึ่งถ้วยตวงค่ะ พอเตรียมเสร็จแล้วเราเอาแป้งเนี่ยใส่ในชามผสมตามตัวอย่างในวิดีโอที่พี่ติ๊กทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เราได้แป้งมันครึ่งถ้วยตวงแล้วค่ะ ต่อมาเราเตรียมแป้งข้าวเจ้าค่ะ ครึ่งถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ ตักใส่ไปในถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กได้เรียบร้อยแล้ว เราผสมแป้งทั้งสองอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำที่พี่ติ๊กใช้คือ 150 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ มันจะมีไอ้แป้งที่จับตัวกันเป็นก้อนๆเนี่ย เราก็ใช้ช้อนเนี่ยแหละค่ะ บี้ๆให้แป้งทั้งสองอย่างละลายไปกับน้ำค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กคิดว่าแป้งทั้งสองอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ต่อมาเรามาใส่น้ำร้อน 150 มิลลิลิตรลงไปค่ะ มือหนึ่งเราก็ใส่น้ำร้อนอีกมือหนึ่งเราก็ใช้ช้อนคนส่วนผสมแป้งไปเรื่อยๆค่ะ ทำแบบนี้แป้งจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ ค่อยๆทำไปตามตัวอย่างในวิดีโอที่พี่ติ๊กทำให้ดูค่ะ พอเราใส่น้ำร้อนเสร็จปุ๊บ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว เรามาใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ พี่ติ๊กใช้ช้อนเศษ1/4ช้อนชาเนี่ยพี่ติ๊กใส่ไปครึ่งหนึ่ง แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วพักแป้งไว้นาน 30 นาทีค่ะ พอเราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยให้เรามายกกระทะขึ้นตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ ไฟที่ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเทส่วนผสมแป้งลงไปในกระทะเนี่ยเราต้องใช้ช้อนคนแป้งให้เข้ากันค่ะ เพื่อแป้งจะได้ไม่ต้องติดก้นค่ะ และใช้กระบวยเนี่ยตักส่วนผสมแป้งลงไปในกระทะค่ะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝากระทะ และทิ้งไว้ 2 นาทีค่ะ ตอนนี้เส้นใหญ่ของเราเสร็จแล้วค่ะ ตักพักใส่จานไว้ แล้วทาด้วยน้ำมันพืชค่ะ เรามาทำในแผ่นต่อไปค่ะ ให้ทำไปแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมแป้งหมดนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเส้นใหญ่ที่พี่ติ๊กทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องใช้น้ำมันพืชเนี่ยทาให้ทั่วแผ่นนะคะ เพื่อให้ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ของเราไม่ติดกันค่ะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเอาเส้นใหญ่ของเราไปทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เอาไปทำราดหน้านะคะ หรือว่าเอาไปทำผัดซีอิ๊ว ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ สำหรับวันนี้วิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกับสูตรอาหารอร่อยๆของพี่ติ๊กอีกนะคะ สวัสดีค่ะ